คุณคงรู้จัก Butterfly Effect แต่คุณอาจจะยังไม่ทราบถึงเรื่องราวของ Butterfly Effect วันนี้ต้องเล่าจะพาคุณไปพบกับ สิบ อันดับเรื่องราวของ Butterfly Effect กันครับ อันดับที่ สิบ The Butterfly Effect เปลี่ยนตายไม่ให้ตายเป็นหนังแนว Psychological Terror หรือหนังระทึกขวัญจิตวิทยาออกฉายในปี สองพันสี่ เขียนบทและกำกับโดย Eric Bress และเจมส์แม็กกี้กรูเบอร์ แสดงนำโดย แอตตัน คูเชอร์ เอมมี่ สมาร์ท และเอริก สโต จัดจำหน่ายโดย New Line Cinema ซึ่งชื่อของภาพยนตร์อ้างอิงจากทฤษฎี Butterfly Effect ที่นำเสนอว่าความเปลี่ยนแปลงบางสิ่งเพียงเล็กน้อยที่อาจจะดูไม่รุนแรง เช่นการกระพือปีกของผีเสื้อ แต่อาจจะส่งผลกระทบที่ยิ่งใหญ่ในอนาคต เช่นการเกิดพายุเฮอริเคน อันดับที่ เก้า พล็อตของเรื่อง อีแวนนักศึกษาหนุ่มที่ต้องเจ็บปวดจากความทรงจำอันเลวร้ายในอดีต เขาได้ค้นพบวิธีย้อนเวลาจากไดอารี่ส่วนตัวของเขา เมื่อเขาได้อ่านและนึกถึงเรื่องราวในอดีต เขาจะสามารถย้อนกลับไปแก้ไขสิ่งต่างๆได้ อีแวนและเพื่อนๆทั้งหมด อาทิ เคลลี่ แสดงโดย เอมมี่ สมาร์ท แลนดี้ แสดงโดย เอลเดน แฮสสัน และทอมมี่ แสดงโดย วิลเลียม ลี สกอต ล้วนแล้วแต่เป็นเด็กที่ต้องเติบโตมาท่ามกลางสภาพแวดล้อมที่เลวร้าย เช่นบ้านของเคลลี่และทอมมี่ มีพ่อที่ชอบมักจับลูกมาล่วงละเมิดทางเพศ บ้านของเรนนี่ตามใจลูก และทำให้เขาขาดความมั่นใจอย่างมาก ส่วนอีแวนมีอาการวูบและไม่สามารถจดจำเหตุการณ์ในชีวิตได้ ประกอบกับแม่ของเขาที่ต้องทำงานอย่างหนักเพื่อหาเงินมาเลี้ยงดู จึงไม่มีเวลาให้กับอีแวน อีแวนจึงย้อนกลับไปในอดีตเพื่อแก้ไขเรื่องราวต่างๆ แต่ทุกครั้งที่เขากลับไปแก้มัน คนรอบข้างรวมถึงตัวเขาจะต้องพบเจอการเปลี่ยนแปลงที่เลวร้าย และชีวิตในปัจจุบันที่ย่ำแย่ไม่สามารถแก้ไขได้ อันดับที่ แปด อีแวนย้อนเวลาได้อย่างไร จากในภาพยนตร์พ่อของอีแวนสามารถย้อนเวลาได้ และมารู้ตอนหลังว่าอีแวนก็ทำได้เช่นกัน จากตอนที่อีแวนย้อนกลับไปแล้วไปคุยกับพ่อ ซึ่งตอนนั้นพ่อของเขาถูกกล่าวหาว่าเป็นคนวิกลจริต และอยู่ในโรงพยาบาลบ้า ซึ่งตอนแรกเขาคิดว่าตัวเขาเองทำได้เพียงคนเดียว และอาจเป็นไปได้ว่าความสามารถนี้ได้สืบทอดทางพันธุกรรมไปถึงอีแวน และความทรงจำของเขาก็ขาดหายเป็นช่วงๆ อันดับที่ เจ็ด ข้อคิดในภาพยนตร์ Butterfly Effect เป็นภาพยนตร์ที่แฝงแง่คิดว่าการตัดสินใจอะไรก็ตามในปัจจุบันย่อมส่งผลต่ออนาคตอย่างแน่นอน โดยในภาพยนตร์จะเห็นได้ว่าทุกครั้งที่อีแวนกลับไปเปลี่ยนแปลงอะไร อนาคตจะมีผลกระทบเสมอ หมายถึงเราไม่สามารถเล่นบทพระเจ้าผู้สร้างหรือผู้ลิขิตอะไรได้ ฉะนั้นอีแวนจะต้องเจอสิ่งที่แย่ๆเกิดขึ้น โดยในฉบับ Director Cut เลือกทางออกที่เสียหายน้อยที่สุด คือการยอมสละชีวิตของตัวเอง เพราะหลังจากที่เขาได้เห็น universe ต่างๆแล้ว จะมีแต่สิ่งที่เลวร้ายเกิดขึ้นกับตัวเขาและคนรอบข้างเสมอๆ แม้จะกลับไปแก้ไขกี่ครั้งก็ตาม เขาจึงยอมรับกรรมนี้เองด้วยการฆ่าตัวตาย อันดับที่ หก ทฤษฎี Butterfly Effect เพียงผีเสื้อขยับปีก ผีเสื้อขยับปีกเป็นวลีที่ใช้อ้างถึงทฤษฎีโกลาหล Chaosology โดยทฤษฎีเองกล่าวถึงการกระทำสิ่งเล็กๆ และทำสิ่งนั้นซ้ำๆแบบต่อเนื่อง จะเกิดความเชื่อมโยงต่อกันเป็นทอดๆ อาจสามารถส่งผลให้กลายเป็นเรื่องใหญ่ได้ เช่น ถ้าเราเก็บเงิน สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ทุกเดือน ผ่านไปจนอายุ หกสิบ คุณจะมีเงินเก็บและมีเงินลงทุนตอนเกษียณอายุ แต่ในทางกลับกัน ถ้าคุณไม่เก็บ คุณอาจจะมีชีวิตที่ตกยากกว่านี้ สอง การออกกำลังกายที่สม่ำเสมอ เป็นเรื่องเล็กที่หลายสิบปีต่อมา มันจะส่งผลต่อสุขภาพคุณ ซึ่งในทางกลับกัน ถ้าคุณไม่ออกกำลังกายเลย มันจะส่งผลทำให้คุณมีปัญหาสุขภาพได้ อันดับที่ ห้า การค้นพบทฤษฎี Butterfly Effect ทฤษฎี Butterfly Effect มีที่มาจากการค้นพบของ เอ็ดเวิร์ด เอ็น โรแลนด์ นักคณิตศาสตร์และนักอุตุนิยมวิทยา โดยเขาได้ออกแบบและจำลองด้วยคอมพิวเตอร์เพื่อใช้ในการพยากรณ์อากาศในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ด เมื่อเขาคำนวณข้อมูลเพื่อพยากรณ์อากาศ โดยการกรองตัวเลขทางสถิติเพื่อคำนวณ เมื่อได้ผลลัพธ์แล้ว เขาต้องการดูการพยากรณ์ซ้ำ จึงทำการคำนวณซ้ำอีกครั้ง โดยการตัดเศษทศนิยมตัวที่สี่ เพื่อให้ตัวเลขนั้นสั้นลง เช่น ศูนย์จุดห้าศูนย์หกหนึ่งสองเจ็ด เป็น ศูนย์จุดห้าศูนย์หก แต่เมื่อเอาผลลัพธ์ที่ได้มาดูปรากฏว่าผลที่ออกมาครั้งแรกกับครั้งที่สองแตกต่างกันมาก เขาจึงคิดได้ว่าข้อมูลที่ผิดเพี้ยนไปจนดูเหมือนไม่มีอะไรผิดปกติ แต่เมื่อลองมาคำนวณต่อเนื่องไปเรื่อยๆ ตัวเลขเหล่านี้จะมีค่าที่เปลี่ยนแปลงที่มากขึ้นสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง และผลสุดท้ายทำให้เกิดผลลัพธ์ที่มีความแตกต่างไปจากเดิมเป็นอย่างมาก เปรียบเหมือนผีเสื้อตัวเล็กๆที่กระพือปีกอันเบาหวิวเพียงแค่นิดเดียวแต่อาจทำให้บรรยากาศเปลี่ยนแปลงอย่างรุนแรงได้ในอนาคต อันดับที่สี่ การเลือกเปลี่ยนแปลงบางอย่างอาจส่งผลดีต่อทุกคน โดยในภาพยนตร์ตอนจบพระเอกเดินสวนกับนางเอก แต่ทั้งคู่ไม่รู้จักกัน เพียงแต่ทั้งสองหันมามองกันเหมือนเคยรู้จักกันมาก่อน เป็นเพราะการย้อนเวลาครั้งสุดท้ายที่พระเอกได้เลือกกลับไปแก้ไขในตอนที่แม่ของนางเอกได้พานางเอกมาแนะนำให้รู้จักกับเพื่อนบ้านใหม่คืออีแวน แต่พระเอกกลับไล่นางเอกไปและบอกว่าไม่อยากรู้จักกับนางเอก ทำให้เธอเลือกไปอยู่กับแม่ โดยไม่ต้องอยู่กับพ่อที่ชอบล่วงละเมิดทางเพศ ซึ่งการเปลี่ยนแปลงณจุดนี้เพียงจุดเดียวส่งผลต่อเพื่อนๆทุกคนรวมถึงตัวของนางเอกให้มีชีวิตที่เปลี่ยนไป ทุกคนมีชีวิตที่ดีขึ้น และเมื่อกลับมายังปัจจุบัน พระเอกได้ถามเพื่อนๆว่าเคลลี่อยู่ไหน เพื่อนๆตอบว่าเคลลี่ไหนไม่รู้จัก อันดับที่ สา ม The Butterfly Effect สาม The Butterfly Effect สาม เป็นภาพยนตร์ชุด The Butterfly Effect เป็นการเล่าเรื่องใหม่ที่ดูน่าสนใจกว่าเดิมด้วยการสืบสวนสอบสวนกับการควบคุมสถานการณ์ได้มากขึ้นของคนที่มีความสามารถแบบนี้แซมคือตัวละครหลักในการดำเนินเรื่องของภาคนี้เขามีความสามารถมากกว่าตัวเอกในภาคก่อนๆสามารถย้อนกลับไปในเหตุการณ์ที่ตัวเองไม่เคยพบเจอได้และใช้มันเพื่อช่วยตำรวจไขคดีซึ่งทำให้หนังของภาคนี้มีอะไรมากกว่าแค่เหตุการณ์ของชีวิตคนคนเดียวอีกทั้งแซมยังเป็นคนที่คอยช่วยเหลือและให้คำแนะนำในการย้อนเวลาของเขาเตือนไม่ให้พยายามเปลี่ยนแปลงเรื่องในอดีตเพื่อจะไม่ให้ส่งผลมาถึงในอนาคตนั่นทำให้เรารู้ว่าคนที่มีความสามารถแบบนี้ไม่ได้มีเพียงแค่คนคนเดียวอีกต่อไปแต่แล้วแซมก็ย้อนกลับไปเพื่อพยายามที่จะแก้ไขเหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่งจนทำให้เกิดเรื่องยุ่งเหยิงตามมาทำให้เขาต้องหาคำตอบและแก้ไขเรื่องใหม่เรื่อยๆผลกระทบต่างๆที่มาจากการย้อนเวลาที่ได้เห็นในภาคก่อนยังเป็นเอกลักษณ์ที่ยังคงไว้ของหนังเรื่องนี้ อันดับที่สอง The Butterfly Effect สอง การดำเนินเรื่องจะคล้ายกับภาคแรกเริ่มต้นด้วยอุบัติเหตุที่ทำให้คนรอบข้างของพระเอกนิกลาสันต้องจากไปแต่หนังจะสร้างประเด็นให้เราต้องสงสัยเกี่ยวกับเหตุการณ์ก่อนการเกิดอุบัติเหตุที่ทำให้นิกคาสันต้องสูญเสียคนที่รักไปโดยในวันนั้นเองนิกคาสันได้พาจูดี้แฟนสาวไปยังสถานที่แห่งหนึ่งที่เธอเคยไปมาแล้วเมื่อสามปีก่อนในวันเกิดของเธอและนิกพาจูลี่ไปที่นี่อีกครั้งต่อจากนั้นจูลี่พยายามจะบอกบางสิ่งกับนิกแต่ก็ยังไม่ทันได้พูดอะไรนิกจะต้องรีบกลับไปประชุมตามที่เจ้านายโทรมาและในตอนกลับไปนี้เองได้เกิดอุบัติเหตุที่ทำให้จูลี่ต้องจากไปนั่นเองที่เป็นประเด็นที่ทำให้เราต้องสงสัยว่าสิ่งที่จูลี่ต้องการจะบอกกับนิกคืออะไรโดยในภาคนี้เดินเรื่องใกล้เคียงกับในภาคแรกแต่เปลี่ยนสิ่งที่ทำให้สามารถย้อนอดีตได้จากสมุดบันทึกมาเป็นรูปถ่ายและทุกครั้งที่นิกเอารูปถ่ายในอดีตมาดูก็จะสามารถย้อนกลับไปยังเหตุการณ์ในตอนนั้นได้แต่ทุกครั้งที่แก้ไขอดีตก็จะส่งผลกระทบในเรื่องอื่นๆตามมาจนสุดท้ายนิกก็ตัดสินใจย้อนเวลากลับไปในวันเกิดเหตุก่อนช่วงอุบัติเหตุและบอกเลิกกับจูลี่เพื่อให้เหตุการณ์ร้ายๆที่กำลังจะเกิดขึ้นในอนาคตนั้นไม่เกิดขึ้นซึ่งณจุดนี้จะเห็นได้ว่าหนังภาคนี้มีพล็อตเรื่องที่คล้ายกับภาคแรกมากๆแต่หนังได้ขยายจุดจบของเรื่องเพิ่มมากขึ้นเพราะหลังจากที่นิกขอเลิกกับจูลี่แล้วจูลี่ก็ได้บอกบางอย่างกับนิกหลังจากนั้นจูลี่ก็ขับรถออกไปคนเดียวด้วยความเสียใจนิกตั้งสติได้ก็รีบขับรถและพยายามบอกให้จูลี่หยุดและภาพเหตุการณ์ตอนเกิดอุบัติเหตุในตอนนั้นก็ย้อนกลับมาอีกครั้งการตัดสินใจของนิกที่จะช่วยชีวิตจูลี่จากเหตุการณ์ในครั้งนี้จึงเป็นฉากจบของเรื่องนี้นั่นเอง อันดับที่หนึ่ง The Butterfly Effect ฉบับ Director Cut ไม่มีขายในไทย สำหรับใครที่เคยดู The Butterfly Effect คงอยากรู้ว่าฉากจบอีกแบบที่แตกต่างไปจากฉบับโรงหนัง ตอนจบในฉบับโรงภาพยนตร์ อีแวนจะดูหนังเกี่ยวกับงานวันเกิดของเขาเอง แต่ในฉบับของ Director Cut กลับเป็นหนังที่พ่อของเขาถ่าย ตอนเขาจะคลอดแล้ว เขาเลยตัดสินใจฆ่าตัวตายในท้อง โดยการเอาสายรกมาอุดจมูกตัวเอง แล้วแม่ก็พูดว่าเมื่อก่อนเคยแท้งมาสามครั้ง และภาพก็ตัดไป ส่วนเพื่อนๆทุกคนก็โตมาปกติ และเคลลี่ก็ได้แต่งงานกับแลนนี่ เป็นยังไงกันบ้างครับกับ สิบ อันดับเรื่องราวของ Butterfly Effect ที่วันนี้เรานำมาเล่าให้ฟัง ถ้าชอบคลิปแบบนี้ อย่าลืมกด Like กดแชร์ กดติดตามช่องเราไว้ด้วยนะครับ เพื่อจะได้รับฟังเรื่องราวสนุกๆที่เราจะนำมาเล่าให้ฟังกันอีก และเป็นกำลังใจให้กับช่องเราได้ทำคลิปแบบนี้ออกมาอีกเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณครับ Tong Lao Channel ขอการสนับสนุนจากท่านผู้ชมทุกคนนะครับ ถ้าท่านผู้ชมชื่นชอบคลิปความรู้ฟังสนุกของช่อง Tong Lao Channel อย่าลืมมาสนับสนุนพวกเราแบบรายเดือนกันด้วยนะครับ ทางช่องทาง YouTube Membership เพียงเดือนละ แปดสิบ บาทเท่านั้นเองครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปดีๆต่อๆไป ถ้าอยากสนับสนุนพวกเราก็สมัครเลยครับ